มีใครชอบทานมั่งคะ นี่คือฟักทองเชื่อมจ้ะ ราดด้วยน้ำกะทิเค็มๆนะคะ อร่อยมากค่ะ เราได้ฟักทองมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เราก็จะเอามาทำเป็นฟักทองเชื่อมค่ะ เราหั่นเสร็จแล้วทำความสะอาดนะคะ เราเอามาแช่ที่น้ำปูนนะคะ แบบนี้ค่ะ แช่สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความต้องการของเราค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาตัดใบเตยนะคะ ตัดออกเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อรองก้นกระทะหรือว่าเป็นก้นหม้อก็ได้นะคะ ผ่านไปสักหนึ่งสองชั่วโมงนะคะ เราจะมาล้างทำความสะอาดฟักทองของเราค่ะ ล้างน้ำปูนออกให้หมดนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว แล้วก็เกลือป่นค่ะ เราจะวางใบเตยลงแบบนี้นะคะ กับก้นหม้อ หลังจากนั้นเราจะเรียงฟักทองของเราให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เต็มหม้อไปเลยค่ะ เราก็จะเทน้ำตาลทรายของเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วเราก็จะเทน้ำเปล่านะคะ ลงไปให้ท่วมๆเลยนะคะ แบบนี้จ้า เราก็จะปิดฝาเลยนะคะ ยกตั้งเตาได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรามาดูกันค่ะ ตอนฟักทองเราเดือดค่ะ แบบนี้ค่ะ เดือดเดือดแบบนี้เลยค่ะ เราจะปล่อยให้เขาเคี่ยวแบบนี้นะคะ หลังจากใบเตยอ่าอยู่ข้างล่างนะคะ เขาลอยมาข้างบนแบบนี้ค่ะ เขาจะดูแบบเหี่ยวๆแล้วนะคะ เราจะช้อนทิ้งให้หมดเลยค่ะ เราจะเคี่ยวฟักทองของเราต่อค่ะ ด้วยไฟกลางๆนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการตกผลึกของน้ำตาล เราจะบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะ มันอ่าน้ำตาลของเรามันจะได้ไปจับกันเป็นก้อนๆนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะข้นๆแล้วนะคะ เริ่มเริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักนะคะ
เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้วโอ้เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ
ให้เขาเคี่ยวมากกว่านี้ค่ะ
เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ
น่าจะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เราจะเคี่ยวจนให้น้ำตาลเขางวดขนาดนี้ค่ะ
เนื้อนุ่มมาก
ขั้นตอนนี้เรามาทำน้ำกะทิกันค่ะ ใส่ใบเตยค่ะแล้วก็น้ำกะทินะคะ
อันชิ้นนี้ห้าสิบบาท
คนให้น้ำกะทิละลายนะคะ เราใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เพื่อความเค็มของกะทิเราค่ะ จะมีไอเค็มๆเล็กน้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ฟักทองเชื่อมของเราค่ะหนึ่งกล่องเราจะเอาไปให้ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาให้ฟักทองเรามานะคะ ให้พร้อมกับน้ำกะทิแบบนี้เลยจ้า อันนี้จะเป็นส่วนที่เราทานเองนะคะ ตักน้ำกะทิมาราดที่ตัวฟักทองเชื่อมของเราแบบนี้เลยค่ะ หอมหวานมากเลยค่ะ แม่ค้าชอบทานของหวานของโปรดเลย